หนุ่มกรรชัยถึงกับน้ำตาไหล เมื่อได้ยินณเดชน์พูดคำนี้กับญาญ่า คบหาดูใจกันมานาน มีโมเมนต์น่ารักให้แฟนคลับได้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ระหว่างพระนางตัวท็อปของวงการบันเทิงไทย ณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยา เซเปอร์บัน ซึ่งเพื่อนๆของพวกเขาก็ขอแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝากันไปแล้ว หลายคนก็จับตามองเมื่อไหร่จะมาถึงคู่นี้กันบ้าง ล่าสุด ณเดชน์และญาญ่ามาร่วมรายการสามแซ่บ มีบางช่วงบางตอนที่ณเดชน์เผยว่า ผมเองก็อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆ วันที่ขอเขาแต่งงานกับเขา จริงๆ ก็คนนี้แหละครับ ทำเอาแม่ชม แม่แอฟ และพ่อหนุ่มทั้งทีมงาน ทั้งสตูดิโอ เฮสนั่นเลย พ่อหนุ่มพูดต่อว่ามันเป็นคำตอบที่ไม่รู้จะถามคำถามไหนอีกแล้ว ณเดชน์เผยต่อว่าผมมารายการนี้บ่อยมาก และผมถูกถามคำถามนี้บ่อยมาก ด้วยโอกาสและจังหวะเราพูดถึงเรื่องนี้กันมากขึ้น เพราะเราก็โตๆกันมากแล้ว พ่อหนุ่มเผยต่อว่า ถือว่าเป็นเกียรติกับพี่มากๆ ที่ได้มานั่งฟังแบร์พูดคำนี้ออกมา สุดจริงๆ ฟินจริงๆนะวันนี้มีความสุข น้ำตาไหลเลย วันนี้น้ำตาไหลจริงๆ เช็ดน้ำตา คือมันแฮปปี้อะ มันฟังแล้วแฮปปี้อะ คือติดตามน้องสองคนนี้มานานมาก แล้วคิดในใจคู่นี้จะมีโมเมนต์อะไรแบบนี้ แต่ณเดชน์เนี่ย พี่เจอสมัยบ้านมดดำ น้องถอยรถให้พี่หน่อย วันนี้เห็นการเจริญเติบโต วันนี้มาเห็นแบบนี้ก็ชุ่มฉ่ำหัวใจ เชื่อคนทั้งประเทศรักคู่นี้ แม่ชมก็แซวว่าวันแต่งงานของคู่นี้ต้องเรียกวาระแห่งชาติกันเลยทีเดียว